สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกหก นะครับเรียกได้ว่าเข้าสู่กลางปีแล้วของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยเชื่อว่าก็มีหลายคนที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วดีขึ้นแล้วนะครับปี สองห้าหกหก เนี่ยนะเนื่องจากมีอิทธิพลของดาวใหญ่ถึงสามดวงนะตั้งแต่ต้นปีมีดาวมฤตยูนะครับย้ายราศีกันตั้งแต่แปดมีนามีดาวพระเสาร์ย้ายราศีแล้วก็มีดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับแล้วได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยฉะนั้นหลายคนเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วชีวิตดีขึ้นแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ได้มาคุยกับอาจารย์เนี่ยบอกว่าเออชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลยตรงนี้มันก็ขึ้นกับเรียกว่าบุญวาสนาของตัวเองกำลังบุญกำลังบารมีของตัวเองนะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนหรือใครจะมาตรวจดวงชะตาประจำปีนะครับครึ่งปีหลังเรียกว่าเป็นการปรับแก้นะครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเนี่ยเราตรวจดวงชะตาไปแล้วหกเดือนเนี่ย ดวงมันเปลี่ยนได้นะเราไปทำอะไรเราไปสร้างกรรมเพิ่มไหมเราไปทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็มาตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังกันได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อกันมาที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือโทรกันมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับถือว่า มีข่าวดีนะครับให้ทุกคนได้สบายใจเนื่องจากมีดาวศุภเคราะห์นะคำว่าดาวศุภเคราะห์นั่นหมายถึงดาวที่ส่งผลถึงความดีความสุขนะความเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่าดาวศุภเคราะห์เหล่านี้นะครับได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยมีบทกลทางโหราศาสตร์ให้ไว้เลยนะครับบอกว่าราชาโชคโดดเด่นโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า อำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเรียกว่าขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยดาวที่เป็นราชาโชคนะครับมีดาวพระอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตเลยนะได้ตำแหน่งราชาโชคตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนาเป็นต้นไปนะดาวดวงที่สองคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยยันปลายเดือนเลยเป็นราชาโชคแล้วดวงที่สามคือดาวพฤหัสเรียกว่าเป็นประธานศุภเคราะห์ก็เป็นราชาโชคอยู่แล้วอีกนะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยนะถือเป็นดาวครูนะเป็นดาวครูบาอาจารย์ประสิทธิความมงคลทั้งหลายที่อาจารย์ได้ทำพิธีที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หกนะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนี้ก็เป็นการทำพิธีประสิทธิกำลังครูบาอาจารย์นะซึ่งหลายคนก็โอ้ได้มาเข้าพิธีรู้สึกถึงกำลังครูบาอาจารย์นะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของบรมครู แล้วเป็นตำแหน่งราชาโชคในรอบ สิบสอง ปี ปีนี้เนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าให้บูชาครูฤาษีนะปู่ฤาษีพรหมนารอดที่ทุกคนได้มาเข้าร่วมพิธีก็ได้รับพลังพิเศษไปนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็มีไม้ครูนะเป็นไม้ครูที่พุทธาภิเษกปลุกเสกในฤกษ์พิเศษด้วยนะครับ เป็นไม้ครูที่สร้างจากพญางิ้วดำเลยนะซึ่งอาจารย์สร้างไม้ครูหลักของตัวเองเพื่อใช้ในพิธี แล้วก็นำไม้เศษย่อยเนี่ยนะครับมาสร้างไม้ครูเล็กนะองค์เล็กเนี่ยสำหรับอาราธนาพกติดตัว ตรงนี้นะจัดสร้างแค่ หกสิบหก องค์นะใครสนใจรีบติดต่อด่วนนะครับ ไม่งั้นช้าหมดแน่นอน
ไม้ครูเครื่องรางโบราณที่พุทธคุณเข้มขลังของทนสิทธิ์ติดตัวครูมาแต่โบราณ ไม้ครูพญางิ้วดำ พุทธคมเข้มขลังนานับประการ อาราธนาติดตัวจะเป็นเมตตามหานิยม มีอำนาจวาสนาบารมี ปราบศัตรูภัยรีป้องกันอำนาจอาถรรพ์และคุณไสยต่างๆ มีบูชาไว้ที่บ้านเรือนก็ป้องกันภัยพิบัติอันมาจากดินน้ำลมไฟ ป้องกันเหตุร้ายนานับประการ ป้องกันภัยร้ายด้วยเหตุแห่งแรงครู กำลังครูในสายวิชา ไม้ครูพญางิ้วดำ กำหนดโฉลกไม้ให้ต้องคุณลักษณะพิเศษ จานอักขระยันมนตรา ปลุกเสกด้วยแรงครู กำลังครู ตามหลักวิชาโบราณ ในมหาฤกษ์มงคล เพชรฤกษ์ ประสิทธิกำลังมหาครุเทพเทวา ในเกณฑ์จันคุรุสุริยา เสริมดวงชะตาบุญวาสนาหนุนนำ จัดสร้างจำนวนจำกัดเพียง หกสิบหก องค์เท่านั้น ไม้ครูจะมีคุณตามที่โบราณได้ว่าไว้คือ ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ตั้งจิตอธิษฐานขอแรงครู กำลังครูประสิทธิ สมปรารถนา มีโชคลาภ โภคทรัพย์ ดีนักแล สนใจติดต่อจองด่วนจำนวนจำกัดได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
และใครที่อยากจะสร้างบุญกุศลนะครับ ส่งเสริมเกื้อกูลดวงชะตาของตัวเอง อาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับ ในครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าแล้วนะอาจารย์มีโครงการร่วมบุญทำดีมาตลอดเลยนะครับ เข้าสู่ปีที่สี่แล้วก็จะมีโครงการอย่างเงี้ยพาทุกคนสร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีในครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยนะครับ เป็นโครงการบวชในพรรษานี้นะใครที่สนใจอยากจะบวชจะบวชด้วยตัวเองหรือมีญาติพี่น้องคนรู้จักคนแถวบ้านใครอยากจะบวชแล้วไม่มีสตุ้งสตางค์ที่จะบวชโครงการนี้บวชฟรีนะครับตลอดพรรษานี้เลยใครที่สนใจก็ติดต่อสมัครกันเข้ามาได้จะไปบวชกันที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่อาจารย์ไปจัดสอนคอร์สกรรมฐานเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เตรียมการนะครับใครอยากจะบวชนะก็บวชฟรีเลยโครงการนี้อาจารย์ก็จะร่วมบุญให้นะครับได้ไปเรียนวิชาไปเรียนพระกรรมฐานไปเรียนในสายครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อชาสุภัทโทวัดหนองป่าพงนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ตูมตามเนี่ยที่เป็นเจ้าวาดวัดพุ่มบำเพ็ญธรรมเนี่ยท่านก็เป็น สายหลวงพ่อชานะครับใครที่มาบวชก็จะได้เรียนพระกรรมฐานเรียนอะไรต่างๆนะครับให้เป็นบุญกุศลใหญ่ของตัวเองนะครับหมุนหนุนนำดวงชะตาตัวเองได้ดีทีเดียวใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ช่วยแนะนำกันไปนะครับไปบอกบุญไปเป็นต้นบุญนะเราเป็นต้นบุญที่จะบอกบุญใครอยากบวชพาเขาให้ได้บวชได้มาทนุบำรุงพระศาสนานะเป็นอานิสงส์ใหญ่ให้กับตนเองและครอบครัวดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ลัคนาธนูมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรอยู่ที่ราศีเมษและได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าราชาโชคนะครับเรียกว่าโชคอย่างพระราชาเลยทีเดียวนะครับแต่บางคนบอกว่าแหมได้ยินอย่างนี้แล้วทำไมยังไม่มีโชคอย่างพระราชาสักทีนะครับเนื่องจากว่าคือดาวพฤหัสเนี่ยเพิ่งย้ายราศีในช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าองศาของดวงดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเนี่ยนะมันก็จะส่งผลไม่เหมือนกันนะครับมันต้องมาดูดาวในชะตากำเนิดดูองศาต่างๆนะว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ในทางโหราศาสตร์ภาพรวมเนี่ยตำแหน่งมันดีมากนะครับส่วนจะส่งผลถึงใครยังไงนะครับก็ต้องดูเจาะกันอีกทีแต่ภาพรวมถือว่าดีนะในเดือนนี้ก็มีโอกาสเดินทางมีโอกาสได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายกัลยาณมิตรนะความหวังต่างๆจะสำเร็จได้ตามปรารถนานะจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสลงทุนนะหรือบางคนเนี่ยก็ถ้าไม่ได้ลงทุนงานที่วางแผนก็ดำเนินการไปได้ตามแผนสิ่งที่รอคอยก็สำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วก็จะอาศัยตัวช่วยคนช่วยผู้อุปถัมภ์พวกนี้ก็จะเกื้อกูลดวงชะตาได้ดียิ่งขึ้นทีเดียวนะครับ เรื่องของการเงินนะครับในเดือนนี้ถือว่ามีทิศทางที่ดี บางคนมีโอกาสได้ลงทุนบางคน ลงทุนไปเพื่อปรับปรุงปรับเปลี่ยนทรัพย์ของตนเองบางคนอาจจะเนี่ยไปซ่อมบ้านซ่อมรถลงทุนปรับปรุงทาสีเพื่อขายปรับปรุงอะไรบางอย่างนะครับหรือลงทุนการตลาดเพื่อขายอะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องของการเงินที่ต้องใช้จ่ายไปนะแต่ก็เป็นไปเพื่ออนาคตเป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ปัญหาอุปสรรคเรื่องการเงินนะครับจะคลี่คลายไปมีโชคมีลาภนะหมุนเวียนเข้ามามีแหล่งเงินกู้ใครที่อยากกู้ก็กู้สำเร็จใครที่อยากทวงหนี้ก็ทวงหนี้ได้นะแล้ว ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสแบบได้เงินเก็บเกี่ยวผลตอบแทนผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเยอะทีเดียวใครที่อยากจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคกันได้ตลอดทั้งเดือนนะได้เม็ดเงินหมุนเวียนสบายอกสบายใจเรียกว่าสภาพการเงินนะครับคล่องตัวมากในเดือนนี้ การลงทุนนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ย ลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นก็ให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะอุปกรณ์ก่อสร้างธุรกิจการแพทย์เทคโนโลยีการแพทย์อุตสาหกรรมหนักแปรรูปชิ้นส่วนรถยนต์ธุรกิจพลังงานธุรกิจการเกษตรพวกนี้เลือกซื้อได้หมดเลยนะครับจะทำกำไรได้ดีทีเดียวคริปโตเคอเรนซีนะครับให้เลือกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะครับแต่เน้นการลงทุนแบบระยะสั้นเท่านั้นนะเป็นสกุลเงินเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกนี้จะทำกำไรได้ดีแบบระยะสั้นนะครับใครที่อยากจะทำธุรกิจตัวเองสร้างแบรนด์อะไรต่างๆนะครับเดือนนี้ถ้าจะเริ่มต้นก็เริ่มต้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับเทคโนโลยีสุขภาพหรืออุปกรณ์สุขภาพเฉพาะบุคคลพวกนี้ก็จะทำกำไรได้ดีนะ ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับ โดยเนื้อหาสำคัญในเล่มนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อธรรมสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับให้เราเข้าใจทฤษฎีเนื้อหาข้อธรรมด้วยนะเมื่อเข้าใจแล้วนะสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกทาง ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของการปฏิบัติ จะบอกทีละขั้นตอนบอกรายละเอียดพร้อมคลิปวิดีโอโดยให้สแกน คิว อาร์ Code ไปดูมีอาจารย์สอนนะครับเปรียบเสมือนอาจารย์สอนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะครับส่วนที่สามเนี่ยเรียกว่าเป็นการสอบอารมณ์นะสอบอารมณ์การปฏิบัติต่างๆจะมีกลุ่มให้เข้ามาพูดคุยกันนะครับรวมไปถึงมาสนทนาในไลฟ์สดได้มาสอบอารมณ์กันทุกสัปดาห์เลยซึ่งตรงนี้ก็เป็นแนวทางที่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะใครที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองไม่สะดวกเดินทางอาจารย์ก็แนะนำให้สั่งตำรานี้ไปเรียนรู้ได้ที่บ้านด้วยตัวเองนะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะครับในเดือนนี้ดาวพระพุธเนี่ยมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเสิร์ชถึงสองครั้งและย้ายราศีสองครั้งด้วยเสร็จแล้วก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอีกนะครับในเรือนการงานเลยฉะนั้นเชื่อว่าชาวลัคนาธนูเนี่ยโปรเจกต์ที่คิดไว้สิ่งที่วางแผนไว้ในเรื่องของการงานนะครับจะเติบโตแบบก้าวกระโดดนะไม่ได้เติบโตธรรมดานะจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยลุดหน้าก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเสร็จแล้วเข้าที่เข้าทางด้วยมีโอกาสได้รับความร่วมมือจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะดาวพระพุธเป็นโคโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่สิบแปดมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังทีเดียวนะครับทุกภาคส่วนจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่เป็นพนักงานประจำนะครับก็ให้ เจรจาโน้มน้าวกับลูกค้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใช้การพูดการเจรจาใช้การนำเสนอเน้นการประชุมอย่างเงี้ยนะครับรวมไอเดียกันอย่างเงี้ยนะก็จะดีมากส่วนคนเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับก็ให้เน้นโทรหาลูกค้าเยี่ยมลูกค้าประสานกันนะมีไอเดียบางคนที่ดีลงานต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็จะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้ดีทีเดียวนะครับ ความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าความรักหวานชื่นกันดีนะต่อยอดเกื้อกูลกันนะครับถ้าอยากให้รักมันหวานก็ต้อง action ตัวเราก็ต้องดำเนินการด้วยนะไม่ใช่จะปล่อยให้แฟนเรามา action อย่างเดียวก็ไม่ได้นะเราก็ต้องช่วยกันนะ ส่วนคนไม่มีคู่เนี่ยนะครับมีโอกาสพบเจอคนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะครับระยะทางไม่ใช่ปัญหาเลยจะเรียนรู้พัฒนาเรียนรู้วิถีในการสร้างความรักต่อกันแบบระยะห่างแบบนี้ได้ลงตัวทีเดียวนะครับ สุขภาพนะครับ ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับให้ระมัดระวังความเครียดความวิตกกังวลที่นำไปสู่ความปวดเมื่อยเป็นโรคเส้นโรคปวดเส้นตึงอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเกิดจากความเครียดของตัวเองนะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยนะครับจุดเทียนมงคลถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงและก็อุทิศบุญสามห้าแปดนะครับเลขมงคลนะครับ เตรียมให้สำหรับความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยใครจะนำไปใช้เป็นวันเซ็นสัญญาไปวันเจรจาไปเป็นวันสมัครงานอะไรได้หมดหรือจะนำไป mix and match ไปเสี่ยงโชคก็ได้เช่นกันนะอาจารย์ก็ทำรายการเกี่ยวกับโชคลาภไว้ให้ด้วยนะครับกดที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมกดที่ playlist แล้วดูที่หมวดโชคลาภนะก็จะมีรายการ วงล้อเสี่ยงทายมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวมีสามรายการให้ไปดูกันแล้วก็นำตัวเลข Mix and Match ไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ ตัวเลขนะครับ เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด ปีสองห้าหกดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์